สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งที่เป็นท่านผู้ชมเก่าและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีช่วงเช้านะครับวันพุธที่ 8 นะครับเดือนนะครับมิถุนายน 2565 นะครับที่เห็นในคลิปนี้เป็นนะครับเหรียญช้างสามเศียรไอยราพต ชนิด 2 สลึงนะครับ FC นะครับหลังจากที่ผมได้เคยนะครับนำ เสนอเกี่ยวกับเหรียญช้างนะครับชนิดแบบ 1 บาทให้กับFC ทุกท่านนะครับได้ชมแล้วก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะครับผมวันนี้นะครับจึงได้นำเหรียญช้างนะครับ2สลึงนะครับ ที่มีจุดนะครับผม มาให้กับ FC ทุกท่านได้ชมและนะครับได้ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับ ในการ ตามหาเหรียญช้างนะครับผม คือเหรียญนี้นะครับผม เหรียญประเภท เหรียญสลึงนี่จะมี 2 แบบหรือ 2 บล็อกนะครับผม FC ครับคือบล็อก 2 สลึงและก็บล็อก 1 สลึงครับ FC นะครับ ที่ด้านหนึ่งนะครับเป็นพระบรมรูปนะครับผมและอีกด้านนี้นะครับผมและอีกด้านนี้ก็เป็น ช้างไอยราพตนะครับหรือช้างสามเศียรนั่นเองครับ FC ครับ แบบ 2 สลึงนะครับผมเริ่มออกใช้ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 18 นะครับสิงหาคม 2458 โดยพระราชบัญญัติมาตราทองคำรศที่ 127 นะครับผมระบุนะครับให้มีความบริสุทธิ์ของเงินกับทองแดงนะครับดังนี้ครับผมโดยเงินเนี่ยนะครับมีความบริสุทธิ์ 80% นะครับทองแดง 20% เมื่อกำหนดแบบนี้แล้วครับผมหลังจากนั้นนะครับ ทั่วโลกก็เข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับผม FC ค่าเงินนะครับก็มีความผันผวนนะครับจึงได้จัดสร้างหรือนะครับผลิตเหรียญสลึงขึ้นอีกครั้งนะครับเพื่อทดแทนนะครับเหรียญ1 บาทนะครับที่ยุติการผลิตไปเมื่อพ.ศ. 2461 นะครับ FC นะครับ เมื่อยุตินะครับการผลิตไปแล้วครับผมก็ต้องนะครับหามาตรการป้องกันนะครับการยุบหลอมเงินนะครับเพื่อนำไปค้าหรือเก็งกำไรอีกด้วยนะครับ FC นะครับ ต่อไปนะครับผมในปี 2462 นะครับผมจึงได้นะครับกำหนดนะครับให้มีการลดขนาดนะครับหรือเรียกว่าดาวไซส์ครับผมของเหรียญให้มีขนาดเล็กลงนะครับ โดยนะครับออกกฎหมายเพิ่มเติม ตามกฎหมายฉบับแรกนะครับให้สอดคล้องนะครับกับนะครับอัตราส่วนของเงินกับทองแดงลงนะครับโดยกำหนดดังนี้ครับผมโดยเงินเนี่ยนะครับความบริสุทธิ์จะลดลงนะครับจากเดิมนะครับผมจากเดิมที่ 80 จะเหลือ 65% นะครับทองแดงนะครับ จากเดิมก็นะครับจากเดิม 20 ก็จะเพิ่มจากเดิม 20 นะครับก็จะเพิ่มเป็น 35% นะครับผม แต่เมื่อมีการออกกฎหมายนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับอัตราส่วนระหว่างเงินกับทองแดงนะครับผม กลับปรากฏว่านะครับค่าเงินของโลก ก็มีความผันผวนและก็ดีดตัวสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC นะครับจึงนะครับกำหนดให้มีการออกกฎหมายนะครับ มานะครับเพื่อที่จะ เปลี่ยนแปลงนะครับอัตราส่วนระหว่างเงินกับทองแดงอีกครั้งหนึ่งครับ FC ก็คืออัตราส่วนระหว่างเงินกับทองแดงคือ 50 ต่อ 50 นั่นเองครับ และสาเหตุนะครับที่มีจุดนะครับผม FC ก็จะเห็นในเหรียญนะครับผมสาเหตุที่มีจุดนะครับ ตรงนะครับสยามรัฐนะครับผม FC นะครับก็เนื่องมาจากว่านะครับมีอัตราส่วนในการผสมแร่ทองแดงนะครับเป็นจำนวนมากนะครับนั่นเองในเหรียญนะครับ ราคาเล่นหากันนะครับ FC ราคาเล่นหากันนะครับราคาเล่นหากันของเหรียญนะครับ ที่มีจุดนะครับเหรียญสลึงที่มีจุดนะครับราคาจะสูงแล้วก็จะแพงกว่านะครับเหรียญสลึงแบบที่ไม่มีจุดนะครับผม FC ครับ พูดง่ายๆว่า คือนะครับ เหรียญนะครับผมเหรียญสลึงนะครับผมก็จะมี2บล็อกใช่ไหมครับ FC ก็บล็อกทั่วไปนะครับและก็บล็อกที่หายากนะครับ ที่มีจุดนะครับผมเป็นจุดที่มีความพิเศษนะครับ นักสะสมเขาก็นะครับ ต้องการที่จะสะสมแบบมีจุดนะครับผม FC ครับราคาเล่นหากันก็เมื่อก่อนเล่นกันหลักพันนะครับผมตอนนี้ก็ราคาลดลงมาครับก็หลัก เกือบพันนะครับผม นะครับหลายร้อยอยู่ครับผม FC ครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ เหรียญนะครับเหรียญของเรานะครับมีเรื่องราวและก็มีเรื่องเล่าและก็มีประวัติศาสตร์นะครับ ในการนำมาให้กับทุกท่านนะครับที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับได้ศึกษาเพื่อหาความรู้นะครับต่อไปนะครับ สำหรับนะครับ FC นะครับที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดไลค์กดแชร์ ช่องนะครับบรบือนักเหรียญให้ผมด้วยนะครับผมก็ อยาก จะทำความฝันนะครับ FC ให้เป็นจริงนะครับให้มีความสำเร็จนะครับผมต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ